กับฉันฉันไม่ชอบ
ฮะ คือคุณป้าป้าก็ไม่ชอบว่าที่มีแข่งบารมีแต่แต่ประชาชนส่วนหนึ่งเขาก็ชอบนะฮะ
ประชาชนมันไม่เข้าใจมันเห็นแก่ได้
อ้าว
มันไม่เข้าใจว่าฉันเหนื่อยนะ
ฮะ
ฉันปกครองประเทศฉันอุตส่าห์สอนอุตส่าห์บอกนะแล้วมันไม่ฟังมันไปหาทักษิณกันหมดเนี่ยเธอคิดดูมันถูกไหมล่ะ
ฮะ อืม ทีนี้ผมถามหน่อยโครงการสายใจไทยนี่มันเป็นยังไงอันนี้ก็น่าจะเป็นโครงการส่วนพระองค์นะฮะ
สายใจไทยเลยฉันก็ลืมไปแล้วแล้วทำนองที่ว่าช่วยเหลือทหารอะไรแบบนี้ละขายดอกมะลงมะลิอะไร
อ๋อ
แต่แต่ส่วนใหญ่ตอนหลังๆคนเขาก็ฉลาดขึ้นเขาไม่ค่อยให้กันแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าพี่น้องไปแย่งเงินกันละมีการตบตียิงกันอะไรกันนะนะ
<laughs> ฮะ
อมเงินกันบ้างอะไรกันบ้าง
อืม
ตอนหลังๆเธอสังเกตดูนะช่อง ช่องห้าเวลาออกรายการนะรับโทรศัพท์นะ
ครับ
เมื่อก่อนบริจาคเป็นหมื่นตอนนี้บริจาคเป็นร้อยบางคนก็ห้าสิบบาท
อืม
นะก็โทรศัพท์ก็ไม่มีคนโทรเท่าไหร่นะ
แต่
ไอ้ที่โทรส่วนใหญ่ก็โทรคุยเล่นกัน
แต่ในเรื่องของของการช่วยเหลือทหารหรืออะไรต่างๆที่ผ่านศึกสงครามมาอะไรต่างๆเนี่ยคือทหารนี่เขาก็ได้รับสวัสดิการนะฮะในฐานะที่ผ่านศึกสงครามมาจริงๆคุณป้าก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำเรื่องพวกนี้นะแล้วไปทำทำไม
มันไม่ได้หรอกก็คือว่าฉันทำเนี่ยนะฉันจะได้ออกทีวียังไงแหละเธอคิดดูนะ
อ๋อ อ๋อ
ทำออกทีวีแล้วจะได้บอกว่าฉันเนี่ยช่วยเหลือพวกเธอนะ
ฮะ
คือทำมากทำน้อยไม่เป็นไรแต่ออกทีวีนะ
ฮะ
เขาจะได้คิดถึงฉันไงเวลามีอะไรคนมันเห็นอยู่ทุกวันนะ
ฮะ ฮะ
ถึงจะจริงไม่จริงนะมันต้องต้องคิดใช่ไหม
ครับ
ส่วนรัฐบาลมันทำอะไรแล้วก็บอกมันไม่ดีมันโกงใช่ไหม
ฮะ ฮะ
มันทำมากทำน้อยแล้วก็บอกมันโกงมันกินมันทุจริตอย่างเช่นมันจะนำข้าวเนี่ยแล้วก็บอกมันโกง
ฮะ ฮะ ครับ
ข้าวเน่า
อืม
ทำสัญญาปลอมกับจีน
อ่า
อ่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ฮะ
ขาดทุนเป็นแสนล้านหมื่นล้าน
ครับ
มันทำอะไรแล้วก็บอกว่ามันไม่ดี
อืม
มันก็จบนะ
ฮะ
เราทำนิดหน่อยแล้วก็บอกว่ามันดีอ่าแล้วก็เราก็ได้เปรียบใช่ไหม
ฮะ อืม
เราต้องเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเธอรู้ไหม
ฮะ
เพราะว่าประเทศนี้นั้นเป็นราชอาณาจักร
อ่ะ
เป็นแผ่นดินของเจ้าเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเคารพเจ้า
ครับ ฮะ
ห้ามไปเคารพคนอื่น
เอา
คนอื่นมันเป็นมันเป็นคนธรรมดาเคารพไม่ได้หรอก
ฮะ คือทุกวันนี้เขาก็เคารพคุณป้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็อาจจะอยากได้รัฐบาลที่เขาไว้วางใจมาจากการเลือกตั้งมาทำให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอะไรอย่างนี้
ฉันรู้มันต้องเคารพฉันถ้ามันไม่เคารพมันก็โดนหนึ่งสองจ้า
อ๋อ
แต่ที่ฉันโกรธมากๆคือว่า
ฮะ
มันไป เคารพคนอื่นด้วยไงเคารพต้องเคารพฉันคนเดียวเคารพลุงสมชายเคารพครอบครัวฉันเท่านั้น
อืม ฮะ ฮะ
ห้ามไปเคารพทักษิณเคารพยิ่งลักษณ์มันไม่มีสกุลลุนชาติ
ฮะ ฮะ
พ่อแม่มันเป็นจีนน่ะ
อืม
เคารพได้ยังไง
ฮะแต่ว่าอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลสิครับ
ก็มีอยู่แล้วไงรัฐบาลก็ประยุทธ์เขาก็เป็นรัฐบาลนี่แหละ
ฮะ
เมื่อวานก็เลือกนายกเขาก็เป็นนายกไงแล้วเธอเอาอะไรอีก
แต่ ก็เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งฮะ
จะเลือกไปทำไมมันเสียเงินเนี่ย
อ้าว
เลือกมาแล้วก็ได้คนไม่ดีใช่ไหม
ฮะ
ให้พระเจ้าอยู่หัวตั้งเลยได้คนดีๆแล้วไม่ต้องเลือกด้วยประหยัดค่ากระดาษ
ฮะ อืม
เธอคิดดูกระดาษตัดต้นไม้กี่ต้นเธอทำกระดาษกาบาทนี่นะ
ฮะ
ทำให้โลกร้อนกี่องศาเธอรู้ไหม
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเลือกเลือกทีสามพันแปดร้อยกว่าล้าน
ฮะ
ไม่ต้องมาเลือก
อืม
เลือกแล้วก็จะคนไม่ดีเลือกแล้วก็วุ่นวายเป่านกหวีดปิดกรุงเทพอีก
ฮะ เออ
ครับในหลวงแต่งตั้งปุ๊บไม่มีปัญหาเลย
ไอ้เป่านกหวีดก็คุณป้าให้ลูกสาวคุณป้าก็คือคุณหญิงสิรินเทพนี่เขาไป อยู่เบื้องหลังไม่ใช่เหรอฮะ
ก็มันไม่ดีมันรัฐบาลมันไม่ดียิ่งลักษณ์มันมันเอาเงินภาษีไปผานจำนำข้าวนะขาดทุนตั้งกี่แสนล้านแล้วข้าวก็เน่าด้วยนะ
อืม
ชาวนาก็ไม่ได้เงินนะนะ
ฮะ
แล้วถ้าฉันเป็นเจ้าฉันอยู่เฉยๆได้ยังไงฉันก็ต้องออกมาใช่ไหม
ก็ไอ้ที่ชาวนาไม่ได้เงินก็เพราะกปปสเนี่ยมันไปขัดขวางการจ่ายเงินให้กับชาวนาไม่ใช่เหรอฮะ
ขัดขวางนิดหน่อยเองรัฐบาลมันทำไมแก้ไม่ได้เลยแค่ขัดขวางนิดหน่อยมันก็จ่ายไปที่
ฮะ
รัฐบาลมันโง่ไม่จ่ายเองมาว่าม็อบต้องมีได้ยังไง
อ๋อ
ม็อบต้องมีเขาหวังดีนะรัฐบาลมันไม่จ่ายเองช่วยไม่ได้
ฮะฮะฮะโอเคโอเคคุณป้าเอาอย่างนี้แล้วกันเรากลับมาคุยเรื่องเดิมทีนี้ โครงการต่างๆที่ทำขึ้นมาเนี่ยคือผมถามจริงว่ามันช่วยเหลืออะไรประชาชนได้บ้าง
มันช่วยอย่างน้อยทำให้ประชาชนคิดถึงในหลวงเธอเห็นพระเสโทไหม
ฮะ
พระเสโทเหงื่อเหงื่อที่หยดไหลย้อยเนี่ยนะ
ฮะ
เธอเธอรู้จักพระเสโทไหมแปลว่าอะไร
ก็ก็คุณป้าบอกว่าเหงื่อ
เออแปลว่าเหงื่อ
ฮะ ฮะ
ทีนี้มีบางคนบอกว่ามันไหลอยู่จมูกเป็นขี้มูกหรือเปล่าเนี่ยนะ
อ่า
ฉันว่ามันมันก็คงไม่ใช่หรอกเธอเธอรู้ไหมขี้มูกเนี่ยเขาเรียกอะไรราชาศัพท์
ฮะ ไม่รู้ครับอันนี้
ขี้มูกเนี่ยนะ จมูกเนี่ยเราเรียกว่าพระนาสิก
อ๋อพระนาสิก
ขี้มูกเธอจำไว้เลยนะอาจจะออกข้อสอบปีหน้านะ
ฮะ ฮะ
เขาไม่ได้เรียกว่าพระขี้มูกนะเขาเรียกว่ามูลพระนาสิก
ฮะ เป็นมูลพระนาสิก
มูลพระนาสิก
ฮะ
แล้วขี้เล็บขี้ไคล
ฮะ
ขี้จักรแล้เขาเรียกอะไรเธอรู้ไหมเธอก็ไม่รู้อีก
อันนี้ไม่ทราบ ฮะ
เธอนี่นะเธอเธอเธอเป็นคนไทยเธอต้องรู้จักวัฒนธรรมไทยนะ
ฮะ
รู้จักราชาศัพท์
ฮะ
ขี้เล็บเนี่ยนะ เล็บนี่เขาเรียกพระนักขานะ
พระนักขา
นักขานักขา
อ๋อ
ขี้เล็บนี่เรียกว่ามูลพระนักขา
มูลพระนักขา
เออ
โอเค
ส่วนส่วนขี้ไคลเนี่ยนะ
ฮะ
เวลาเธอถูตัวแล้วมันออกมาเป็นก้อนๆนะ
ฮะ
เรียกว่าพระเมโท
พระเมโท
ไม่ไม่ไม่ใช่โรงหนังเมโทนะไม่ใช่เมโทรโพลิแทนนะ
ฮะ ฮะ
พระเมโทแปลว่าขี้ไคล
ฮะ
ส่วนรักแร้เรียกว่าพระกัจฉะ
พระกัจฉะ
เออแล้วขนรักแร้เรียกอะไรเธอรู้ไหม
อืม อันนี้ไม่ทราบอ่ะ
เธอก็ไม่รู้อีกไม่น่าเธอต้องท่องไว้เลยนะ
ฮะ
รักแร้เรียกว่าพระกัจฉะ
พระกัจฉะ
ขนรักแร้เรียกว่าพระกัจฉโลมะ โลมะโลมะโลแปลว่าขน
ฮะ
กัจจโลมะแปลว่าขนรักแร้
อืมฮะ
แล้วลูกกระเดือกเขาเรียกอะไรเธอรู้ไหม
อันนี้ผมไม่รู้
ลูกกระเดือกเขาไม่ได้เรียกว่าพระลูกกระเดือกนะ
ฮะ
ลูกกระเดือกเขาเรียกว่าพระกันถมณี
กันทะมณี
กันถะคือมันอยู่ตรงคอมณีมณีคือเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นพลอย
ฮะ ฮะ
พระกันถมณีคือลูกกระเดือก
คือลูกกระเดือกของกษัตริย์ต้องเป็นพลอย
เออลูกกระเดือกเรียกว่าพระกันถมณี
ฮะ
ทุกส่วนเป็นพระหมดเลย
อืม
เออไม่มียกเว้นนะ
แม้แต่กระทั่งอุจจาระหรือว่าขี้เราเนี่ยก็ยังเป็นพระ
เอออุจจาระเธอรู้แล้วนะเพราะบางคนหนัก
ฮะ
เพราะบางคนเมาใช่ไหม
ฮะฮะอืมคือทำไมถึงต้องเป็นพระคุณป้า
เป็นพระหมดแล้วเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของลับก็จะเป็นพระ
อะไรฮะ
ของลับผู้ชายก็เป็นพระของลับผู้หญิงก็จะเป็นพระ
ฮะ อะไรครับของเราผู้ชายคืออะไร
เธอจำไว้เลยนะเธอจะได้ไปคุยกับฝรั่งรู้เรื่องเวลาเรียกนะ
ฮะ ฮะ
เธอถ้าเดินเธอไปเห็นนะ
ฮะ
เธอเห็นของลับของเจ้าผู้ชายเธอบอกว่า พระคุยหฐาน คออุนะไม่ใช่คอวอนะ
<laughs> ฮะ
คออุโยคุยหฐาน
คือของลับของคุณลุงสมชัยต้องเรียกว่าเป็นพระคุยคุย
พระคุยหฐาน
คุยหฐาน
สระอุไม่ใช่สระอุนะพระคุยหฐาน
<laughs> ครับ
ส่วนของผู้หญิงเธอก็คงจะรู้มั้งฉันว่าเธอคงรู้รู้ไหม
อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ไม่เคยรู้
ฉันก็ไม่อยากจะพูดฉันอาย
อะไรอะ
ของผู้หญิงก็เรียกว่าพระโยนี
อ๋อของคุณป้านี่คือเรียกว่าพระโยนี
เออ เออพระโยนีต้องเป็นพระเธอไม่เรียกเฉยๆไม่ได้ต้องเรียกพระเลยนะ
ฮะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บวชก็เป็นพระนะเข้าใจไหมไม่ต้องโกนผมก็เป็นพระเข้าใจเปล่า
อ๋อ คือศักดิ์สิทธิ์สุดยอดว่างั้นเถอะ
เออถึงไม่โกนก็เป็นพระได้
ฮะ
นะ
โอเคถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเรามองว่าว่าศักดิ์สิทธิ์โอเคครับอันนี้ผมไม่ว่าผมไม่คอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวเอาอย่างนี้คุณป้ากำลังคุยกันอยู่สนุกเลยเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนเดี๋ยวกลับเข้ามาคุยกันในช่วงต่อไปนะ
ได้ได้จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวพักกันก่อนนะครับ
เหียงแทนเจ้า
เราไม่ใช่ มวลมหาประชาชน เราเป็นเพียง ผู้คนที่เหนื่อยหน่าย ที่เห็นคนธรรมดาต้องมาตาย สังเวยความกระหายอำนาจรัฐ เราไม่ใช่ มวลมหาประชาชน เราเป็นเพียง ผู้คนที่อึดอัด ที่เห็นเงาความรุนแรงเรานำซัก เราจึงตัดสินใจเดินออกมา พอกันทีความรุนแรงไม่แปลงเปลี่ยน เราจุดเทียนคนละเล่มเต็มสนาม ตาสบตาใจสบใจ ตายแสนงาม ร่วมในความยึดมั่นสันติธรรม เทียนถูกจุด ส่องใส ในเงามน คนหนึ่งคนใจหนึ่งใจ ร่วมใส่แสง ให้เปลวเทียนแผดเผา ล้างเงาแห่งความรุนแรงจะเปลี่ยนแปลง สังคมสู่สันติภาพ พอกันทีความรุนแรงไม่แปลงเปลี่ยน เราจุดเทียนคนละเล่มเต็มสนาม ตาสบตาใจสบใจ ตายแสนงาม ร่วมในความยึดมั่นสันติธรรม พอกันทีความรุนแรงไม่แปลงเปลี่ยน เราจุดเทียนคนละเล่มเต็มสนาม ตาสบตาใจสบใจ ตายแสนงาม ร่วมในความยึดมั่นสันติธรรม ร่วมในความยึดมั่นสันติธรรม
เหียงแทนเจ้า
ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการเถียงแทนเจ้าในช่วงที่สองนะครับก็ยังอยู่กับผมครับดีเจซุนโฮกับคุณป้าสมจิตคู่ชีวิตของคุณลุงสมใจคุณป้าผมติดค้างไว้เมื่อกี้นี้พระโยนี คุณป้าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเป็นพระเนี่ยพระก็ต้องโกนหัวถูกไหมแต่พระโยนีของคุณป้ามันไม่โกนหัวแล้วมันจะเป็นพระได้ยังไง
มันเป็นโดยธรรมชาติเธออย่าไปคิดมากเลยทุกส่วนนะแม้แต่โมเลกุลเนี่ยก็เป็นพระหมดนั่นแหละ
ครับ
โมเลกุลอะตอมต่อมทุกอย่างต่อมไตทุกอย่างแหละเป็นพระหมด
อ๋อ ฮะ
เพราะว่าฉันเป็นพระตั้งแต่หัวจดตีนนั่นแหละ
ฮะ
นะเธออย่าไปคิดอะไรมากเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพระเขาจะเดือดร้อนเข้าใจไหม
ครับ ฮะก็คือสรุปแล้วก็คือทุกส่วนในในของคุณป้ากับคุณลุงนี่ก็คือเป็นพระมีความศักดิ์สิทธิ์คือประชาชนต้องกราบไหว้ว่างั้นเถอะ
ใช่เป็นของศักดิ์สิทธิ์คือหมายถึงว่าเอ่อคือเรียกง่ายๆว่าเราเป็น
ฮะ
ยิ่งกว่าเทพเจ้าก็แล้วกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนไม่ว่าใครจะเป็นนายกทักษิณหรือแม้แต่ประยุทธ์หรือแม้แต่ประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกา
ครับ
เวลาพูดกับฉันก็ต้องขอเดชะ
อืม
ใต้ฝ่าละอองพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
ฮะอันนี้มันแปลว่าอะไร
นะใต้ฝ่าละอองพระบาทก็คือว่า ใต้ใต้ฝุ่นเท้าแต่ถ้าพูดกับลุงสมชาย
ฮะ
ต้องใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเติมคำว่าธุลีด้วย
อืม ต้องธุลี
ต้องธุลีคือละอองแล้วก็ธุลีอีกคือฝุ่นของขี้ฝุ่นของขี้ฝุ่นอีกทีนึง
ก็ก็คือ
คือมหาขี้ฝุ่นน่ะ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าขี้ตีนมาฮะ
มันไม่ใช่ขี้ตีนนะมันต่ำกว่าขี้ตีนมันเป็นโมเลกุลเลยนะมันเป็นมันเป็นอะตอมเลย
<laughs> ฮะ
ถ้าภาษาวิทยาศาสตร์มันเป็นอิเล็กตรอนเลย
อืม
เป็นอิเล็กตรอนของขี้ฝุ่นอีกทีของขี้ตีนครั้ง
ฮะ ฮะ
คือถ้าเป็นพวกกระชั้นนะ
ฮะ
ใต้ฝ่าละอองพระบาทหรือพวกกระถั่วต้านี่นะใต้ฝ่าละอองพระบาท
ฮะ ฮะ
แต่ถ้าพวกกระชายต้องใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ปกเกล้าปกกระหม่อม
เออตกตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะต้องละอองแล้วก็ธุลีด้วย
อ๋อ ครับ
อ่า
อืม
เป็นอย่างนั้นอันนี้เธอต้องจำไว้เลยนะออกข้อสอบนะ
อ๋อ
เธอจะได้เรียนหมอไม่เรียนหมอก็ตกเข้ามาธุลีหรือไม่ธุลีนี่แหละ
ฮะ
นะ
อืมโอเคทีนี้คุณป้ากลับเข้ามาถึงอ่าโครงการส่วนพระองค์นิดหนึ่งนะครับก็คือว่าสรุปแล้วเนี่ยก็คือโครงการของคุณป้าเนี่ยก็เป็นเหมือนกับโครงการแสวงหาผลกำไรก็อย่างนั้นก็เท่ากับว่าคุณป้ากับคุณลุงก็ไม่ได้ว่าพอเพียงสิฮะ
มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้นเธอคิดดูนะฉันไม่จำเป็นจะต้องมาทำอะไรให้มันเหนื่อยยากลำบากกายเลยแต่ว่าเนื่องจากว่า
อืม
ลุงสมชายและฉันไม่หวังดีต่อสถาบัน
ครับ
เพราะสถาบันกษัตริย์แถวๆนี้มันล่มไปหมดมันเจ๊งไปหมดแล้ว
ฮะ
สถาบันกษัตริย์ที่ลาวพระเจ้าศรีสว่างวัฒนากระโดนขัง
ครับ
เดสมอลเล่ตายไปแล้วเนี่ยนะ
อืม
แล้วเธอจะให้มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้ประชาชนรัก
ครับ
ให้ประชาชนเนี่ยรักศรัทธา
ฮะ
แต่ประชาชนจะต้องไม่ศรัทธานักการเมือง
อืม
โดยเฉพาะนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะอะไรเธอรู้ไหม
เพราะอะไรฮะ
ถ้าประชาชนมันศรัทธาประชาธิปไตยมากๆนะ
ครับ
มันก็จะเรียกร้องเป็นสาธารณรัฐ
อืม
ต้องการประมุขที่มาจากการเลือกตั้ง
ฮะ
มีวาระ
ฮะ
ตรวจสอบได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำลายตั้งแต่ต้นคือนักการเมืองที่มาจากการเลือก